สวัสดีตอน7โมงเช้าค่ะทุกคนน้องๆเข้าแถวกันตอนกี่โมงบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับกระเป๋าหัวกะโหลกกระต่ายสีขาวมีออร่ารอบๆด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันเป็นสีดำแล้ววันนี้เป็นสีขาวค่ะ แล้วง่ายกว่าเมื่อวานด้วยนะคะ แต่เขาแจกเพียงแค่3,000 ชิ้นต้องรีบทำนะคะน้องๆไม่งั้นมันจะไม่ทันเอาเด้อเมื่อน้องๆใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลยบอกเลยว่าต้องมีกันแล้วแหละเข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันนะว่าทำยังไงบ้างซึ่งเมื่อวานพี่แป้งชมบอกน้องๆแล้วนะคะ ว่าจะมีของฟรีหลายๆชิ้นมาเลยนะคะกับแมปแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเป็นมงกุฎหรือเป็นคทานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นกระต่ายนะคะน้องๆที่เป็นสีขาวส่วนสีดำเนี่ยหมดไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งเราจะต้องใช้เงินในเกมนะคะทั้งหมด 50,000 เหรียญค่ะ ให้น้องๆนะคะวิ่งเข้ามานะคะในประตูสีฟ้าแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งทริคนั่นก็คือหากน้องๆยิ่งอยู่ในนี้นานมากเท่าไหร่น้องๆจะยิ่งได้เงินเยอะนะคะน้องจะเห็นว่ามันจะมีคนที่แบบหยุดค้างไว้อะไรเงี้ยหรือแบบมันไม่กระดิกไปไหนเลย นั่นแหละค่ะน้องๆนั่นคือทริคนะคะ ในการที่ทำให้เราเนี่ยจะได้เงินเยอะต่อรอบต่อหนึ่งครั้ง ยิ่งเราอยู่นานเราจะยิ่งได้เงินเยอะค่ะ พี่แป้งก็ไม่รู้วิธีเหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะหยุดได้เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะตัวพี่ต่อให้ปล่อยไปมันก็ไหลต่อให้พี่กระโดดมันก็ไหลหากน้องๆมีทริคแบบไหนนะคะคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าทำยังไงถึงมันจะหยุดได้ อย่างที่แป้งชมบอกนะคะน้องๆสีขาวเนี่ยใช้เงินเหรียญทองนะคะ ทั้งหมด 50,000 เหรียญพี่แป้งชมเล่นไปประมาณ 1 นาทีนิดๆนะคะน้องๆพี่แป้งได้มาประมาณ1,000 เหรียญนะคะหนักที่บอกนะคะน้องๆมันจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะคะ ใครที่อยากได้และยังไม่ได้เข้าแถวนะคะน้องๆรีบทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่ของมันจะหมด